กลับเข้าสู่ห้องเรียนในวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะครับนักเรียนสำหรับในวันนี้นะครับครูมิงนะครับก็จะเริ่มจากนะครับให้นักเรียนช่วยครูมิงพิจารณาค่า A และค่า B ดังตารางต่อไปนี้ครับ นักเรียนมาช่วยครูนะครับพิจารณาค่า A และค่า B นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละค่ากันดีกว่านะครับเริ่มจากถ้า A เท่ากับ1นะครับ B เท่ากับ5นะครับ A เท่ากับ2ครับ B เท่ากับ10ครับ A เท่ากับ3ครับ B เท่ากับ15นะครับ A เท่ากับ4นะครับ B เท่ากับ20ครับและ A เท่ากับ5นะครับ B เท่ากับ25ครับ จากตารางนะครับเมื่อนักเรียนได้พิจารณาแล้วนะครับนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเมื่อค่าของ A เพิ่มขึ้นนะครับในที่นี้ก็คือ1 2 3 4 5นะครับค่าของ B เป็นยังไงครับนักเรียน ค่าของ B ก็จะเพิ่มขึ้นตามด้วยนะครับจาก5ก็เป็น10 15 20 25นั่นเองครับทีนี้นะครับเรามาลองพิจารณานะครับค่าของ A และค่าของ B นะครับเป็นคู่คู่กันดีกว่านะครับว่าถ้าค่าของ A เพิ่มขึ้นค่าของ B จะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มจากคู่แรกนะครับถ้า A เป็น1นะครับ B เป็น5นะครับ A เป็น2นะครับ B เป็น10นะครับนักเรียนก็จะสังเกตเห็นนะครับค่าของ A นะครับจาก1เป็น2นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านั่นเองนะครับทำนองเดียวกันนะครับค่าของ B นะครับจาก5นะครับเป็น10นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเช่นเดียวกันนั่นเองครับลองดูอีกสักคู่หนึ่งครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้า A เป็น3นะครับ B เป็น15นะครับและอีกคู่หนึ่งนะครับ A เป็น5นะครับ B เป็น25นะครับนักเรียนลองสังเกตนะครับจาก A เป็น3นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น5นะครับแสดงว่าเพิ่มขึ้นนะครับเศษ5ส่วน3เท่านั่นเองนะครับทำนองเดียวกันนะครับค่าของ B นะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจาก15เป็น25ก็เป็นเศษ5ส่วน3เท่าเช่นเดียวกันครับอาจจะมีนักเรียนหลายๆคนนะครับที่กำลังนะครับสงสัยนะครับว่าเศษ5ส่วน3นะครับนั้นมาได้อย่างไรนะครับหรือจำนวนเท่าที่เพิ่มขึ้นนี้นะครับที่ครูกำลังพูดถึงก็คือเศษ5ส่วน3มาได้อย่างไรนะครับก็ไม่ยากครับครูมีวิธีการเช็คหรือมีวิธีการตรวจสอบว่าที่เราคิดว่าเพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่านั้นถูกต้องหรือไม่นะครับนักเรียนก็นำนะครับในที่นี้ก็คือนำ3นะครับจำนวนแรกเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นเป็นเศษ5ส่วน3เท่าก็คือนำ3มาคูณกับเศษ5ส่วน3นะครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น5นั่นเองนะครับในทำนองเดียวกันนะครับ15นะครับเพิ่มขึ้นเป็นเศษ5ส่วน3เท่านะครับก็จะได้เป็น15นะครับคูณกับเศษ5ส่วน3นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น25นะครับเช่นเดียวกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับนักเรียนสามารถตรวจสอบได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ จากการพิจารณานะครับค่า A และค่า B 2 คู่นี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่านะครับการเปลี่ยนแปลงของค่า A และ B นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางเดียวกันนั่นเองนะครับถ้า A เพิ่มขึ้น 2 เท่านะครับ B ก็จะเพิ่มขึ้น 2 เท่าเช่นเดียวกันนั่นเองครับโดยที่อัตราส่วนของปริมาณ A แต่ละคู่ที่เปลี่ยนแปลงไปจะเท่ากับอัตราส่วนของปริมาณ B คู่นั้นๆที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับยกตัวอย่างเช่นคู่แรกของเรานะครับอัตราส่วนของปริมาณ A นะครับก็คือ1 ต่อ 2นะครับจะเท่ากับอัตราส่วนของปริมาณ B ก็คือ5 ต่อ 10 นั่นเองครับถ้านักเรียนไม่เชื่อนะครับลองใช้การคูณไขว้ในการตรวจสอบก็ได้นะครับว่า2อัตราส่วนนี้เท่ากันครับหรืออีกคู่หนึ่งนะครับก็คือคู่สีม่วงของเรานะครับก็จะได้อัตราส่วนของปริมาณ A ก็คือ3 ต่อ 5 นะครับจะเท่ากับนะครับอัตราส่วนของปริมาณ B นะครับในที่นี้ก็คือ15 ต่อ 25 นะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้านักเรียนไม่เชื่อนะครับก็สามารถใช้การคูณไขว้ในการตรวจสอบของอัตราส่วนของปริมาณ A นะครับกับปริมาณ B แต่ละคู่ก็ได้นะครับลองดูนะครับ จากนั้นนะครับมาดูตารางที่2กันดีกว่านะครับมาช่วยครูนะครับพิจารณาค่าของ x และค่าของ y กันดีกว่านะครับถ้า x เป็น2นะครับ y เป็น60ครับ x เป็น3นะครับ y ของเราก็คือ40ครับ x เป็น4นะครับ y 30นะครับ x เป็น5นะครับ y 24ครับและสุดท้าย x เป็น6นะครับค่าของ y ก็คือ20ครับนักเรียนลองช่วยครูพิจารณานะครับว่า x และ y มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ หากนักเรียนนะครับได้พิจารณาแล้วนะครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับเมื่อค่า x เพิ่มขึ้นนะครับจาก2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6นะครับค่าของ y นะครับก็จะลดลงนั่นเองนะครับเห็นไหมครับจาก60เป็น40เป็น30เป็น24และก็20นั่นเองครับการเปลี่ยนแปลงค่า x และค่า y นะครับในตารางนี้นะครับไม่ไปในทางเดียวกันนะครับเหมือนการเปลี่ยนแปลงนะครับของค่า a และค่า b จากตารางที่แล้วนั่นเองครับและเมื่อนักเรียนนะครับลองพิจารณานะครับค่า x และค่า y เป็นคู่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อ x เป็น2นะครับ y เป็น60นะครับและ x เป็น4นะครับ y เป็น30นะครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับเมื่อค่า x เพิ่มขึ้นนะครับจาก2เป็น4นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับแต่ค่า y นะครับจาก60นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคือลดลงนะครับจาก60เป็น30นะครับก็จะเห็นว่าค่าของ y นะครับก็จะลดลงเป็นครึ่งหนึ่งนั่นเองครับ ทำนองเดียวกันนะครับอีก1คู่นะครับ เช่นนะครับ x เป็น 5 y เป็น 24 นะครับและ x เป็น 6 y เป็น 20 นะครับนักเรียนลองสังเกตนะครับจากค่า x นะครับจาก 5 เป็น 6 นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเศษ6ส่วน5เท่านั่นเองครับ ส่วนค่า y นะครับก็จะลดลงนะครับจาก 24 เป็น 20 นะครับ ก็จะลดลงเป็นเศษ5ส่วน6เท่านั่นเองครับจากตัวอย่างนะครับ2คู่นี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นแล้วว่านะครับค่าของ x และ y นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางกลับกันนั่นเองนั่นก็คือถ้า x เพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับค่า y นะครับก็จะลดลงเป็น2เท่านะครับเช่นเดียวกันครับถ้า x เพิ่มขึ้นเป็นเศษ6ส่วน5เท่านะครับค่า y ก็จะลดลงนะครับเป็นเศษ6ส่วน5เท่านะครับ โดยที่อัตราส่วนนะครับของปริมาณ x นะครับแต่ละคู่ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็จะเท่ากับส่วนกลับนะครับของอัตราส่วนของปริมาณ y คู่นั้นๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับยกตัวอย่างเช่น คู่แรกนะครับคู่สีเขียวนะครับก็จะได้อัตราส่วนของปริมาณ x นะครับในคู่นี้นะครับก็คือ2ต่อ4นะครับจะเท่ากับส่วนกลับนะครับของอัตราส่วนนะครับของปริมาณ y ในที่นี้ก็คือ30ต่อ60นั่นเองครับนักเรียนครับอัตราส่วนนะครับ30ต่อ60นะครับเป็นส่วนกลับของอัตราส่วน60ต่อ30นั่นเองครับในทำนองเดียวกันนะครับคู่ที่2นะครับคู่สีม่วงนะครับนักเรียนก็จะได้อัตราส่วนนะครับของปริมาณ x นะครับก็คือ5ต่อ6นะครับจะเท่ากับนะครับส่วนกลับของอัตราส่วนนะครับปริมาณ y ในที่นี้ก็คือ20ต่อ24นั่นเองครับ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่านะครับจะมีประโยคนะครับที่แสดงการเท่ากันนะครับของ2อัตราส่วนนะครับ ซึ่งเราจะเรียกนะครับประโยคที่แสดงการเท่ากันของ2อัตราส่วนนี้ว่าสัดส่วนครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า proportion ครับ หากเราย้อนกลับไปนะครับในตารางแรกนะครับที่นักเรียนมาช่วยครูพิจารณานะครับเราจะเรียกประโยคนะครับที่แสดงการเท่ากันนะครับของอัตราส่วน2อัตราส่วนนะครับทั้ง2ประโยคนี้นะครับทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับว่าสัดส่วนนั่นเองครับ และทั้งสองสัดส่วนนี้นะครับเป็นสัดส่วนนะครับที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงค่าของปริมาณ A และ B ที่เป็นไปในทางเดียวกันนะครับเราจะเรียกสัดส่วน2สัดส่วนนี้ว่าสัดส่วนตรงครับหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า direct proportion นั่นเองครับ เช่นเดียวกับตารางนี้นะครับเราจะเรียกทั้ง2ประโยคนี้นะครับทั้งประโยคข้างบนและประโยคข้างล่างนะครับที่แสดงการเท่ากันของ2อัตราส่วนนี้ว่าสัดส่วนครับ และทั้งสองสัดส่วนนี้นะครับเป็นสัดส่วนที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงค่าของปริมาณ x และ y ที่เป็นไปในทางกลับกันนะครับเราจะเรียกทั้งสองสัดส่วนนี้ว่าสัดส่วนผกผันครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า inverse proportion นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับนักเรียนก็คงที่จะรู้จักสัดส่วนกันแล้วใช่ไหมล่ะครับในบางครั้งครับนักเรียนอาจจะเจอจำนวนนะครับที่ไม่ทราบค่าซึ่งแทนด้วยตัวแปรอยู่ในสัดส่วนครับว่าแต่จำนวนที่ไม่ทราบค่านั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ยากเลยครับนักเรียน นักเรียนสามารถที่จะหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าซึ่งแทนด้วยตัวแปรอยู่ในสัดส่วนนะครับด้วยวิธีการคูณไขว้และวิธีการแก้สมการดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับตั้งใจฟังครูดีๆนะครับจงหาค่าของ a ในสัดส่วนเศษ a ส่วน 24 เท่ากับเศษ2ส่วน3ครับจากสัดส่วนนี้นะครับนักเรียนสามารถนะครับที่จะเริ่มทำนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับนักเรียนใช้วิธีการคูณไขว้ครับนักเรียนก็นำ3นะครับขึ้นไปคูณกับ a นะครับแล้วก็นำ24นะครับขึ้นไปคูณกับ2นะครับนักเรียนก็จะได้ผลคูณไขว้นะครับออกมาเป็น a คูณ3เท่ากับ24คูณ2นะครับนักเรียนครับลองสังเกตสมการนี้ดูนะครับเป็นลักษณะของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวตามที่เราเรียนมาแล้วนะครับในบทที่1นะครับดังนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะดำเนินการแก้สมการนะครับโดยอาศัยสมบัติของการเท่ากันนะครับเพื่อที่จะหาค่าของตัวแปร a จากสมการนี้นั่นเองครับโดยการที่นำ3นะครับมาหารทั้งสองข้างนะครับของสมการนะครับก็จะได้ออกมาเป็น a เท่ากับ24คูณ2แล้วทั้งหมดนะครับหารด้วย3ครับจากนั้นนะครับถ้าตัดกันได้นะครับตัดกันก่อนเลยนะครับนักเรียนก็นำ3นะครับมาตัด24หรือนำ3นะครับมาหาร24ก็จะได้8นะครับและตรงส่วนนะครับก็นำ3นะครับมาหาร3ก็จะได้1นั่นเองครับที่เหลือนะครับก็จะเหลือแค่ข้างบนนะครับตัวเศษนะครับก็คือ8คูณ2นะครับส่วนด้วย1นะครับก็มีค่าเท่ากับ16ครับดังนั้นในข้อนี้นะครับตัวแปรของเรานะครับ a ก็มีค่าเท่ากับ16ครับ ก่อนที่เราจะไปตัวอย่างที่2กันต่อนะครับขอสรุปนะครับสิ่งที่เราได้จากตัวอย่างที่1กันก่อนนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่าในการหาค่าตัวแปรในสัดส่วนนะครับจากตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเราจะเริ่มต้นนะครับโดยการคูณไขว้ก่อนนะครับจากนั้นเราจะได้ผลคูณไขว้ออกมานะครับนักเรียนก็จะใช้วิธีการนะครับ แก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในการที่จะหาค่าของตัวแปรนั่นเองไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับดังนั้นเราไปดูตัวอย่างที่2กันต่อเลยดีกว่าครับ ตัวอย่างที่2ครับจงหาค่าของ b ในสัดส่วนเศษ2ส่วน3เท่ากับเศษ5ส่วน b ครับสำหรับในตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะทำเหมือนกับตัวอย่างที่1เลยนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับนักเรียนก็ใช้วิธีการคูณไขว้ครับก็คือนำ b นะครับขึ้นไปคูณกับ2ครับและนำ3นะครับขึ้นไปคูณกับ5นะครับนักเรียนก็จะได้ผลคูณไขว้ออกมาเป็น2คูณ b เท่ากับ3คูณ5ครับจากนั้นนะครับนักเรียนก็ใช้วิธีการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับในที่นี้นักเรียนลองสังเกตนะครับสมการของเราคือ2คูณ b เท่ากับ3คูณ5นะครับเราก็จะนำ2นะครับมาหารทั้งสองข้างของสมการนะครับเพื่อที่จะทำให้ทางซ้ายของสมการครับมีค่าเหลือแค่ b นั่นเองนะครับดังนั้นเรานำ2มาหารทั้งสองข้างของสมการนะครับก็จะได้ออกมาเป็น b เท่ากับ3คูณ5แล้วหารด้วย2ครับในตรงนี้นะครับนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่านะครับทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับไม่มีจำนวนไหนนะครับมาหารหรือมาตัดกันได้นะครับดังนั้นนักเรียนก็จับ3คูณกับ5ได้15จากนั้นก็หารด้วย2นะครับก็มีค่าออกมาเป็น 7.5 นั่นเองครับสำหรับค่าตัวแปรนะครับในข้อนี้นะครับก็จะได้ b ออกมามีค่าเท่ากับ 7.5 ครับ จาก2ตัวอย่างที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าการหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าซึ่งแทนด้วยตัวแปรในสัดส่วนนะครับไม่ยากกันเลยใช่ไหมล่ะครับงั้นตัวอย่างที่3นะครับเพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะครับครูจะลองให้นักเรียนได้ทำเองดูก่อนดูบ้างนะครับว่านักเรียนจะทำกันได้ไหมนะครับงั้นเราไปดูตัวอย่างที่3กันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวอย่างที่3นะครับจงหาค่าของ m ในสัดส่วนเศษ5ส่วน m เท่ากับเศษ35ส่วน49ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวอย่างนี้ครูจะทดสอบความเข้าใจโดยการที่ให้นักเรียนได้ลองทำลองคิดลองดูก่อนนะครับว่าทำได้ไหมนะครับนักเรียนกด pause หรือพักนะครับเพื่อทำโจทย์ปัญหาในตัวอย่างที่3นี้นะครับจากนั้นค่อยกดเล่นต่อนะครับมาดูเฉลยหรือมาดูแนวคิดหรือมาดูวิธีการหาคำตอบกันนะครับลองทำดูกันก่อนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมนะครับงั้นเรามาเช็คคำตอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าคำตอบที่เรียนได้มานั้นจะถูกกันไหมล่ะครับ จากสัดส่วนนะครับเศษ5ส่วน m นะครับเท่ากับเศษ35ส่วน49นะครับนักเรียนก็ใช้วิธีการคูณไขว้นะครับก็จะได้ผลคูณไขว้ออกมาเป็น5คูณ49เท่ากับ m คูณ35ครับนักเรียนครับลองพิจารณาสมการนี้ดูนะครับนักเรียนจะเห็นว่าตัวแปร m ของเรานะครับอยู่ทางด้านขวาของสมการนั่นเองโดยปกตินะครับนักเรียนจะคุ้นเคยนะครับการแก้สมการนะครับตัวแปรจะอยู่ทางด้านซ้ายของสมการใช่ไหมนะครับดังนั้นเราก็จะอาศัยสมบัติของการเท่ากันนะครับในที่นี้ก็คือสมบัติสมมาตรครับนักเรียนก็จะได้ออกมาเป็น m คูณ35เท่ากับ5คูณ49ครับ จากนั้นนะครับก็นำ35นะครับมาหารทั้งสองข้างของสมการนั่นเองครับเพื่อที่จะทำให้ทางซ้ายของสมการครับเหลือเพียงแค่ตัวแปร m ตัวเดียวนั่นเองครับดังนั้นนำ35มาหารทั้งสองข้างของสมการก็จะได้ออกมาเป็น m เท่ากับ5คูณ49ส่วนด้วย35นั่นเองครับ นักเรียนครับเรายังสามารถที่จะตัดทอนกันได้นะครับเพื่อที่จะทำให้การคิดเลขของเรานะครับได้คิดเลขได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับดังนั้นนะครับ49กับ35นะครับก็สามารถที่จะนำ7มาหารได้นะครับก็7หาร49ได้7นะครับ7หาร35ได้5ครับ ทำนองเดียวกันครับเรายังเหลือนะครับอีก2ตัวนะครับที่สามารถที่จะตัดทอนกันได้หรือนำตัวเลขมาหารได้นั่นเองก็คือ5ที่เป็นตัวเศษกับ5ที่เป็นตัวส่วนนะครับนักเรียนก็นำ5นะครับมาหารด้วย5ที่เป็นตัวเศษก็จะเหลือ1นะครับและทำนองเดียวกันนำ5มาหารด้วย5ที่เป็นตัวส่วนนะครับก็จะเหลือ1ครับทีนี้ ตัวเศษนะครับของเราก็จะเหลือ1คูณ7นะครับส่วนด้วย1นะครับดังนั้น m ของเราเลยมีค่าเท่ากับ7นั่นเองครับ คำตอบก็คือ7นั่นเองครับถูกกันไหมเลยครับข้อนี้เป็นยังไงครับไม่ยากกันเลยนะครับตัวเลขมันอาจจะเยอะกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่ขอบอกว่าข้อนี้ตัดทอนกันแล้วลงตัวเลยไม่ยากเลยนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันนะครับเรามาทบทวนและสรุปบทเรียนกันหน่อยนะครับนักเรียนจะได้ไม่ลืมกันนะครับวันนี้นักเรียนได้รู้จักกับคำ3คำนะครับนั่นก็คือสัดส่วนนะครับสัดส่วนตรงนะครับและสัดส่วนผกผันนั่นเองครับ สำหรับประโยคนะครับที่แสดงการเท่ากันของ2อัตราส่วนนะครับเราจะเรียกว่าสัดส่วนครับ และสำหรับสัดส่วนนะครับที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงค่าของปริมาณ2ปริมาณไปในทางเดียวกันนะครับเราจะเรียกสัดส่วนนี้ว่าสัดส่วนตรงนั่นเองครับและสัดส่วนนะครับที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงค่าของปริมาณ2ปริมาณนะครับไปในทิศทางกลับกันนะครับเราจะเรียกว่าสัดส่วนผกผันนั่นเองครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับ3คำนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพราะว่าสัดส่วนตรงกับสัดส่วนผกผันนะครับเราจะนำไปใช้ต่อในครั้งต่อไปนั่นเองครับ และสำหรับเรื่องที่เราเพิ่งเรียนจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือการหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าซึ่งแทนด้วยตัวแปรอยู่ในสัดส่วนนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับโดยใช้วิธีการคูณไขว้และวิธีการแก้สมการนั่นเองดังตัวอย่างที่ครูได้นำเสนอไปนั่นเองครับและเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้นักเรียนนะครับลืมเนื้อหาในบทเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะกลับไปทบทวนนะครับและก็ฝึกฝนนะครับจากแบบฝึกหัด 2.2 กไก่นะครับในหนังสือเรียนนะครับหน้าที่ 94 ได้นะครับนักเรียนจะได้แม่นยำในเนื้อหานะครับแล้วก็มีความเก่งนะครับในเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับว่าจะเป็นเนื้อหาในบทเรียนอะไรติดตามนะครับแต่ขอบอกว่าอย่าลืมนะครับสัดส่วนตรงและสัดส่วนผกผันนะครับเราจะใช้เรียนต่อนะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย